สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับตอนนี้ก็จะเป็น บริเวณ outlet เนาะแล้วก็ถ้าแบบเดินไปนิดนึงก็จะเป็นห้างคอสโมนะครับอันนี้ก็จะมีแบบขายสินค้า outlet ต่างๆแบรนด์ต่างๆนี่เลย เนี่ยเดินตรงไปฝั่งด้านนั้นจะไป Challenger Impact เมืองทองธานีนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูงาน นี่เลยที่มาวันนี้นะครับเพราะว่าที่บริเวณนี้เนี่ยเขาจะมีการจัดงานแบบอาหารเจนะฮะ ก็คือจะมีแบบจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะนี่เห็นไหม โอ้ยมีไหว้พระด้วย นี่ตอนนี้แบบมีไหว้พระ ต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินดูร้านเจสุพรรณ อุ้ยเขามีแบบต้ม เห็ดมีอะไรต่างๆนานาข้าวราดแกงหนึ่งอย่างห้าสิบ สองอย่างหกสิบ เอ๊ะด้านนู้นก็เป็นข้าวราดแกง อ๋อเป็นข้าวราดแกงเจสุพรรณอุ้ยแบบยิ่งใหญ่อลังการ ของขายแบบเยอะแยะเลยอะนะ ร้านกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายนะฮะนี่ ขนมกุ้ยช่ายไส้เผือกมีแบบกะหล่ำปลีเห็ดหอมอะไรต่างๆนะ อ่า น่ากินจ้ะ จี โอ้โห เจ็ดสิบบาทมีแบบ ของกินเยอะแยะเลย ยาวไปถึงนู้นเลยทุกคนเนี่ยมีแบบอาหารเจนะฮะ ชาเห็ดขายเห็ดปรุงรสนะ นู่นด้านใน ของกินแล้วก็มีแบบโต๊ะนั่งกินแบบสบายๆ เต้าถึง โอ้ เต้าถึงน้ำลำไย ร้านโชคดี ขนม ถั่วแดงชาเขียว อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ อ๋อเปาจีนะครับ เป็นไงเปาจี น่ากินจ้ะ ตอนนี้ร้านผัดเส้นจุฬา ร้านผัดเส้นจุฬา ร้านแบบ ร้านน้ำร้านอะไรเงี้ยยาวอุ้ยแบบของขายเยอะมากเลยนะ เนี่ยถ้าใครแบบว่ามากินอาหารเจนะแบบเยอะแยะมากมาย เนี่ยเดี๋ยวเรา ร้านเจเนียงเต้าหู้ทอดลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้ยอันนี้คือ คนแบบซื้อเยอะมากเลยเนี่ย ก็มี ทอด เรื่อยๆนะครับ ของกินเยอะมาก อันนี้เราอยู่ที่ลาน Outlet Square นะ เนี่ยคอสโมบาซ่านะครับ Outlet Square ก็จะเป็นแบบขายของทั่วไป อุ้ยอันนี้กล้วยทอด กล้วยทอดมันทอด อุ้ยมีกล้วยทอด มีมันทอด อันนี้ของทอดต่างๆ นานา นอกจากว่าจะมีนี่ก็จะมีร้านกุ้ยช่ายราชวัตรนะครับ โอ้ น่ากินมาก กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายราชวัตรก็มานะ เอ เดี๋ยวเราค่อยมากิน กล้วยทอดเนาะเดี๋ยวนะยาวๆไปตรงนู้นเลย เดี๋ยวค่อยมากินกล้วยทอดทีหลัง นี่กุ้ยช่ายราชวัตรนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีร้านบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะฮะ ห้าสิบบาท บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณแม่นะครับ อันนี้ก็จะมีร้านของทอดด้วยนะ ให้ดูนะ ร้านของทอด ก็จะมีแบบปอเปี๊ยะเต้าหู้ข้าวโพดหัวไชเท้าเผือกอะไรเงี้ยนะครับเยอะแยะเลย อันนี้เป็นแบบว่าร้านน้ำปั่นนะครับ ร้านน้ำปั่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ ใครชอบกินอะไรก็ลองแวะมาร้านกุยช่ายสี่สหาย อ๋อเขาจะมีแบบอย่างนี้ด้วยกุยช่ายทอดเกี๊ยวซ่ากุยช่ายทอดบางกรอบกุยช่ายทอดเฟรนช์ฟราย นี่ มีแบบหนานุ่ม โอ้ หรือว่าจะมีเต้าหู้เต้าหู้นิ่มห้าสิบบาทนะครับมีเต้าหู้นิ่มยี่สิบห้าบาทมีปอเปี๊ยะทอดไส้เห็ดหอมอันนี้ปอเปี๊ยะทอดวุ้นเส้นเห็นไหม หรือว่าจะเป็นแบบทุเรียนก็มี ลองเดินมาทางนี้ อันนี้คือขนมถ้วย อ๋อ ขนมถ้วย นี่เห็นไหมมันจะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ทุกคน เนี่ยเขาจะอยู่ที่บริเวณลาน Outlet Square หรือว่าแบบอยู่ตรง Cosmo Bazaar นะถ้าใครมาก็คือเอ่อ Impact แล้วก็เดินมาด้านหลังตรงบริเวณห้าง Cosmo ร้านเจ๊เก๋กุ้ยช่ายตลาดพลู นี่น่ากินมาก แต่ด้านนี้ก็มี อันนี้จะเป็นผลไม้นะครับผลไม้กลองสามสิบห้าบาทน้ำปั่นโอ้ยน้ำปั่นก็แบบ ผลไม้แน่นๆ ทำไมหอมหอมหอมอะไรอ๋อ หอมบ้าบินมะพร้าวอยู่ตรงนู้น ชิ้นละยี่สิบ โอ้โห คือแบบเผือกชาเขียวมัทฉะงาดำเนี่ยชิ้นละยี่สิบบาทนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ ด้านนี้ก็มี ก็จะเป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมแล้วก็มีลูกชิ้น ครับผม มาดูทางด้านนี้ นี่เห็นไหม ลูกชิ้นน่ากินมาก ลูกชิ้น ร้านปุ๊เรือสำเภานะครับ ด้านนี้ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นอ๋อเป็นเต้าหู้ทอดปอเปี๊ยะทอดชิ้นละสิบบาทเผือกทอดนี่นะครับ เนี่ยแบบชิ้นละสิบบาทสิบบาท ทอดด้านข้าง เนาะอันนู้นหอมบ้าบินหอมมาก อาหาร เห็นไหมร้านต้อยมาเลิศนะครับ กระชายก็มีทุกคน กระชายเก้มชายยำน้ำมันงามะขามสดเห็ดหอมน้ำพริกต่างๆนะฮะ สามารถแบบ มาช้อปปิ้งได้เลย มาทางนี้ก็ เป็นอาหารเนี่ยเห็นไหม ผัดต่างๆผัดขิง โอ้เยอะแยะเลยอะ หอมๆทั้งนั้นเลย อ๋ออันนี้คือซาลาเปา เฮ้ยเขามีกล้วยด้วยกล้วยเล็บมือนางอบธรรมชาติไม่มีน้ำตาลนะครับหรือว่าทุเรียนกวนพันธุ์พื้นบ้านก็มีนะ มีแบบเป็นมะม่วงหิมพานต์ด้วยจังหวัดระนอง เนี่ยมีผัก ซาลาเปาอยู่ฝั่งด้านนู้น ร้านไข่เต่าเงินล้านนะฮะชุดละสี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่โอ้ขนมจีนนะครับ นี่ร้านขนมจีนร้อยเส้นจุฬานะฮะ
ได้เลยครับผมอร่อยมากมายบรรยายไม่ถูกกันเลยทีเดียวเชียว
ร้านขนมจีน อ่าร้อยเส้นจุฬา อ่ะ ไป ด้านนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเจนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเจหกสิบบาทอันนี้ร้านผลไม้ นี่เลยงานเขามีถึงวันที่ยี่สิบเก้านะทุกคนถ้าใครมาก็ลองแวะมาดูได้นะฮะ ร้านกาแฟอุ้ยอันนี้แบบว่าร้านเต้าเต้าหวยฟุตสลัดนะครับ นี่ยัง เห็นไหม เต้าหวย นี่เยลลี่มะพร้าวสดนะครับ ของกินแบบ น่ากินมากเลยอ่ะ ด้านนู้นก็เป็นน้ำพริก อุ้ยน้ำพริก มีแกงเห็ดด้วยทุกคน แกงเห็ดอะไรแบบต่างๆนานา เค้กกล้วยหอมเจ เค้กกล้วยหอมเจ ถั่วส่วนมากจะเป็นแบบของทอดเนาะ มันม่วงทอดเผือกทอดอุ้ย เราจะเราจะกิน กินเผือกทอด เดี๋ยวกินเผือกทอดดีกว่า เผือกทอดมันทอดอะไรเงี้ยข้าวโพดทอดอันนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหารอันนี้คือหมดละอันนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหารที่จุดแรกที่เรามาเป็นอาหารเจนะฮะ ราดแกงหนึ่งอย่างห้าสิบสองอย่างหกสิบกลับบ้านหกสิบ อาหารเจ ให้ดูบรรยากาศนี้เขาแบบมาไหว้พระตรงนี้ได้นะ เอบูชา ดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระ นี่พามาเดินดูนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเอาเลทเราจะไปดูของที่เอาเลทฝั่งด้านนู้น ถ้าใครชอบก็ ลอง มาที่ บริเวณด้านนี้ได้นะครับของกินเยอะแยะเลย งานมีถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ